นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของเขายายเที่ยงนะคะ ทุกคนนู้นภูเขาเห็นไหมคะ สวยสวยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ขี่จักรยานชมวิวนะคะ งานนี้
คริสตัลอะไร
อ่า นี่ เป็นจุดชมวิวสวยๆเลยนะคะ ตรงเขื่อนลำตะคอง เขายายเที่ยงใช่ไหม
เขายายเที่ยง
อ่า เขายายเที่ยงแล้วยังไงต่อ
ก็เที่ยงตลอด
ไม่มีมืดเลยใช่ไหม
ไม่มี
อ่า นี่ค่ะ ก็จะเป็นกังหัน กังหันลมปั่นน้ำนะคะ นี่ของ
หันซ้ายหันซ้ายและหันขวา
หันซ้ายแล้วก็หันขวานะคะเออ
บ้าหมุนไปทางเดียว
อ้าว <laughs> นะคะนี่เป็นกังหันปั่นน้ำนะคะแรงลมนะคะ เพื่อจะเอามาทำไฟฟ้า
อะไรปั่นน้ำ
กังหันปั่นน้ำแรงด้วยแรงลม เพื่อจะนำมาผลิตไฟฟ้านะคะ นี่คือกังหันลมนะคะ ใช้แรงลมปั่นนะคะ ไม่ใช่ใช้ไฟฟ้าปั่นนะคะ
แต่จักรยานนี่ใช้แรงคนปั่น
ใช่ แต่จักรยานคันนี้ใช้แรงคนปั่นจ้า นี่ค่ะ จักรยานสีแดงนะคะ
แดงและเขียวปี
อ่าไปค่ะนี่นี่นี่วิวสวยๆนะคะ วันนี้นกแก้วพามาดูวิวสวยๆนะคะ ของเขายายเที่ยงนะคะ สวยๆค่ะทุกคนถ้าใครยังไม่เคยมามาได้นะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่สวยนะคะ แล้วถ้ามองลงข้างล่างนะคะ เราก็จะเห็นเขื่อนลำตะคองนะคะ แต่พอขึ้นมาข้างบน เราก็จะมองเห็นกังหันที่เด่นชัดนะคะ เออ เป็นประมาณนั้นเลยนะคะ วันนี้มีโชเฟอร์นะคะ ปั่นจักรยานให้นกแก้วนั่งด้วยค่ะทุกคน เออ สบายสบาย แต่คนปั่นนี่รู้สึกว่าจะหอบแล้วนะจ๊ะ เออ ไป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 ลูกพี่ไป ปั่นดีๆนะจ๊ะลูกพี่
หาที่ไหนไม่ได้นะครับเพราะว่าโคตรหล่อเลย
นั่นแน่ เออ เขาบอกว่าหาที่ไหนไม่ได้นะครับ โคตรหล่อเลย นกแก้วว่าหลงตัวเองซะไม่มีอ่ะ เออ หลงตัวเองซะไม่มีเลย คนอะไรช่างหลงตัวเองจริงๆ นะคะนี่ นี่ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเขื่อนลำตะคองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปไหว้พระนะคะ ทุกคน เออ ไปเรื่อยๆเลยจ้า
จักรยานนี่ แก๊งแฟนฉันครับมีแก๊งแฟนฉัน
อ่า นี่แก๊งแฟนฉันนะคะนี่ นี่ค่ะมองลงไปข้างล่างก็จะเห็นทางกลับบ้านนะคะนี่ถนนมิตรภาพนะคะเห็นไหมคะนู่นสะพานเอ่อถนนอะไรนะเขาเรียกถนนโทเวใช่ไหม ทางด่วน
มอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์
เอ่อมอเตอร์เวย์นะคะนู่นลิบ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 อยู่ข้างล่างนู่นนะคะนี่ สวยนะคะเป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆเลยใครที่ยังไม่ได้มามาได้นะจ๊ะเขายายเที่ยงค่ะเออ
พาไปไหว้พระครับปั่นปั่นก่อน speed ก่อน
นี่พาไปไหว้พระนะคะไปกันเรื่อยๆเลยจ้า
เนี่ย
สวยๆ อ่ามาฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อเก็บน้ำเพื่อจะทำประปานะคะนี่เอ้ยทำไฟฟ้านะคะนี่น้ำเพื่อจะนำมาทำการผลิตไฟฟ้านั่นเองนะคะนี่แล้วก็จะมีกังหันลมต้นใหญ่อยู่ฝั่งนู้นนะคะ อ่า ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะไหว้พระกันจ้า นี่ จอดเลยจ้าเอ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 า
โอ้เบรกไม่อยู่
โอ้ย อ่ะอ่ะ นี่นะคะเรามาไหว้พระกันจ้านี่
จริงมากเลย
ถอดรองเท้า นี่ นี่ค่ะก็จะมีองค์พระสวยๆอยู่นี่นะคะ องค์หนึ่งนะคะนี่หันหน้าไปทางถนนมิตรภาพนะคะนี่
หลวงหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์
หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะคะนี่ตรงนี้ค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาหรือว่าใครที่ยังไม่เคยมามาไหว้นะคะมาได้นะคะ เย็นสบายไม่ร้อนนะคะช่วงนี้อากาศบ่ายๆนะคะประมาณบ่ายโมงได้ไหม
ไม่รู้
อ่าประมาณนั้นแหละค่ะ
เที่ยงตลอด
เที่ยงตลอดค่ะเขายายเที่ยง แต่บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนเย็นเย็นสบายมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนะคะนี่ มาฝั่งนี้ค่ะนี่ นี่นู่นค่ะถนนมิตรภาพเดี๋ยวนกแก้วซูมให้ดูนะคะ นู่นค่ะเห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมเพื่อนๆนู่นค่ะมองลงไปข้างล่างก็จะเห็นลำตะคองนะคะคลิปนี้นะคะนกแก้วก็ ขอฝากไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะบทติดตามนะคะว่าคลิปหน้านกแก้วจะพาไปไหนหรือไปที่ไหนนะคะคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ค่ะติดตามคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ